ตัวตึงมาอีกหนึ่ง ยูกิโยซะ จรดปากกาเซ็นสัญญา ONE เสริมทัพคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท ยูกิโยซะ นักสู้ดีกรีแชมป์โลกเค หนึ่งรุ่นไลท์เวท หกสิบสองจุดห้า กิโลกรัม วัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากญี่ปุ่นตัดสินใจเดินตามรอยเพื่อนร่วมชาติที่ฝึกซ้อมค่ายเดียวกันอย่าง มาซาอากิโนอิริ แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ เฉพาะกาลคนปัจจุบันและซูเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่ง ทาเคเซกาวะก้าวเท้าสู่องค์กรศิลปะการต่อสู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ONE อย่างเป็นทางการพร้อมชนทุกคนในรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ ยูกิได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้แขนงแรกคือคาราเต้โดยเคยคว้าตำแหน่งแชมป์สมัครเล่นจากหลายรายการก่อนจะลงแข่งขันระดับอาชีพครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และค่อยๆสะสมประสบการณ์ขึ้นมาเป็นนักสู้ตัวท็อปของญี่ปุ่น ด้วยสไตล์การชกดุดันห้าวหาญพร้อมบวกตัวต่อตัวทำให้เขาครองสถิติสวยหรูในระดับอาชีพที่ สิบเก้าถึงสอง น็อกเก้าครั้ง จากการแข่งขันกับคู่ต่อสู้ที่เก่งที่สุดในวงการคิกบ็อกซิ่งสุดโหดของแดนซามูไรโดยถือเป็นตัวพ่อคิกบ็อกซิ่งที่ยากจะโค่นลงได้ ยูกิกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มยอดเยี่ยมโดยเก็บชัยได้รวดใน สิบ ไฟต์หลังสุดซึ่งรวมถึงการปราบนักมวยชาวไทยระดับแถวหน้ามาได้ถึง สี่ รายได้แก่ชนะคะแนน เอกพิฆาต มกรุงเทพธนบุรี ชนะน็อกยกหนึ่ง เอกมงคลไก่ย่างห้าดาว ชนะน็อกยกหนึ่ง ก้องนภาวีรศักดิ์เล็ก และไฟต์ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กย ปีที่แล้ว ยูกิ เพิ่งโชว์ทีเด็ดเอาชนะน็อกยกสาม เพชรดำเพชรยินดีอากาเดมี อดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ ส่งให้เขาได้ชื่อว่าเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งเบอร์หนึ่งของโลกในรุ่นเฟเธอร์เวท หกสิบสี่ กิโลกรัม จากการจัดอันดับของ Beyond Kickboxing อยู่ในเวลานี้ จากการเซ็นสัญญากับ ONE ครั้งนี้คาดว่า ยูกิ จะได้ร่วมทัพนักกีฬาในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท โดยมีคู่ต่อกรที่น่าสนใจยืนรออยู่หลายคนไม่ว่าจะเป็นอดีตแชมป์โลก ONE อย่าง เพชรนงเพชรเฟอร์กัส และอีเลียสเอนนาฮาชิ รวมถึงอดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลกจากแดนมังกรอย่างเว่ยรุย หรือแม้แต่จอมบู๊สายแข็งอย่าง จอห์นลินีเคอร์ ที่พร้อมสู้ได้ในทุกกติกาขณะที่เจ้าบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งคนปัจจุบันของรุ่นนี้คือ โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ซึ่งล้วนเป็นบททดสอบสำคัญที่ ยูกิ ต้องฝ่าด่านไปให้ได้เพื่อพิสูจน์ฝีมือในวันสุดท้ายแล้วเขาจะต้องเปิดตัวเจอกับใครรอติดตามกันให้ดี